สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พบกับช่อง
ยังไม่มีที่ซื้อของเรา
About Me และ อุงอิงนะคะ
หมวกไอ้น้องวาง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชี่ บีบสกุชชี่กันนะคะ
เราไม่ได้ไปหาให้มันหาย
นี่ ตั้งกล้องก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะทุกคน สกุชชี่อันแรกที่เราจะบีบนั่นก็คือน้องหมีค่ะ
อยากมีความรักมาให้ มีน้ำใจ
อันที่สอง
มาฝาก
เป็น ซินนามอนโร
คุณชิตา เก็บอันนี้ไปก่อนได้ไหมคะ
ล แป๊บนึงนะคะ
รอดไปรอดมาอยู่เอาหลอดมาให้แม่แน่
นี่มันเป็นซินนามอนโรล slow มากนะคะทุกคน roll สมชื่อเลย ต่อไปเป็นคุกกี้ ยุงเยอะมาก ต่อไปเป็น
จะเอาข้าวไหมเนี่ย
watermelon หรือแตงโมนะคะโอ้ย
จะหุงข้าวไหม กินข้าวเปล่าหรือกินแต่ลาบ
ยุงกัดแล้วค่ะทุกคน
ไม่มีแต่จะหุง
เข้าที่ไหน
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นโทรศัพท์
เอา
ตุ๊ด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 ฮัลโหล
นู่นใหญ่ใหญ่นู่น
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นปุยปุย มีสองอันนะคะ ปุยปุย
ก็ว่าไม่
หมดแล้วค่ะ ที่เห็นมีน้อยแบบนี้นะคะไม่ใช่เพราะว่า เอาไปบริจาคหรือเอาไปให้ใครเหมือนคลิปก่อนๆหน้าที่เห็นรีวิวตั้งเยอะตั้งแยะเลยคลิปรีวิวสกุชชี่นะคะ ไปติดตามดูได้นะคะ แต่อันนี้เป็นสกุชชี่ทำเองค่ะ ส่วนอันนั้นเป็นอันที่เพื่อนให้มานะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเก็บสกุชชี่กันค่ะ ชอบมากซินนามอน โลสุดๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอพี่ก้องหน่อยนะคะ